มาวันนี้เอาสีขาวมารองรับความต้องการกันหน่อยครับ กับตัวของ commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ บางคนวิ่งกับบริษัทบางทีมีล็อกสเปคมานะครับ บางคนต้องการในตัวของสีขาวล้วนๆ แล้วก็ในบางกลุ่มลูกค้าที่ต้องการวิ่งในตัวของพวกรถพยาบาลหรืออะไรต่างๆ เขาก็ต้อง fix อยู่แล้วนะว่าเป็นในตัวของสีขาวแล้วปีใหม่ๆในท้องตลาดก็หาไม่ได้ง่ายๆเลยทีเดียวนี่มาจอดอยู่นี่คันหนึ่งแล้วครับผมหน้าตาก็สวยงามเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ความพิเศษนอกจากเรื่องของบอดี้เดิมสีแบบสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าคือแบบไม่ได้มาในสภาพที่แบบสวยงามมากๆนะครับ ตัวตั้งแต่ โครเมียมด้านหน้านี่ใสเงาแวบเลยนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็ให้ครบแล้ว แล้วก็ในตัวของรถตู้หน้าสั้นคันนี้ภายในครับเป็นตัวของเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะใหญ่สามแถวให้เลย แล้วก็เรื่องของความกว้างขวางก็ไม่ต้องพูดถึงแถมมีแอร์ไมโครบัสให้ด้วยคันนี้ โอ้โห ครบจบแบบนี้ป่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านใน แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็ดูราคากันว่าเท่าไหร่ แล้วก็อยากใช้เงินออกรถสำหรับในคันนี้ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ไปดูกันครับป่ะ โอ้กว้างขวางคุณผู้ชมนี่ด้านหน้าเบาะสามแถวด้านหลังนั่งก็สบายครับ ในส่วนของด้านหน้าก็ได้เป็นตัวของเบาะใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหนั่งสบายทั้งแม้แต่กระทั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ หัวเกียร์สภาพดีแล้วก็สภาพของในตัวของข้างหน้านะครับ ผมสวยมากเลยนะครับ หน้าจอเป็นระบบแบบสัมผัสหน้าจอ Android ด้วยนะครับ ลิงก์กันกับตัวจอเพดานตรงกลางนะครับ ในตัวนี้เอ้ยโอเคนะ ให้ให้มาเยอะขึ้นนะครับ ผมมีออปชันพิเศษเสริมๆเข้ามาให้ แล้วก็ตัวของเพดานนะครับ ตัวนี้เราบุเป็นในตัวของหนังมาให้ครบแล้ว มีลำโพงติดเพิ่มพร้อมกับไฟเพดานตรงกลางเพิ่มมากขึ้นอุ้ยคุณผู้ชมสวยนะครับ แล้วก็ตัวของแอร์นี้ย้ายไปอยู่ในโซนของด้านหลังแล้ว เพราะฉะนั้นในตัวของด้านหน้านี้ถ้าเกิดเราไม่นับตัวเปิดทีวีลงมานะ ผมว่าหน้าจอนี้ก็กว้างๆนะครับ เห็นด้านหน้าเห็นอะไรชัดเจน เวลานั่งหน้านั่งอะไรใครชอบสายดูวิว หรือว่าชอบดูวิวทิวทัศน์ด้านหน้าก็จะได้ดูมีความโปร่ง แล้วก็มีความโล่งสบายมากขึ้น เบาะที่ผมนั่งสามแถวตัวนี้นะครับ ดูดีเลยเห็นไหมกว้างขวางนั่ง ก็สบายรองรับในทุกสรีระนะครับ ผมนี่เห็นไหมจัดมาให้คุ้มๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าครับว่าเจ้าปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาที่จัดออปชั่นต่างๆนี่มาให้พร้อมใช้งานแบบนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ มาสำหรับราคาครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับในตัวของ commuter สามจุดศูนย์ สีขาวเกียร์ธรรมดาปี สอง พันสิบเก้า คันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มในตัวของวงเงินหรือจัดเต็มในตัวของตัวรถได้เลยนะครับ อาจจะจ่ายเรื่องของค่าประกันแล้วก็ตัวของค่าจัดโอนนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ใครที่อยากจะมาทดลองขับ หรืออยากจะมาดูสเปคคันอื่นนอกจากตัวสีขาวก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับ พร้อมส่งรถพร้อมขับไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บรับรถกลับบ้านได้ทันทีครับ